โอ้โหอยู่เนี่ย
โอเคป้า
โอ้โหตบมือกูแรง
ไม่ได้ตบ
แล้วใครตบล่ะ
ผี
ไอ้หน้าไอ้หน้าเฮีย
เอาเถียง
กดเขายิ่งแรงยิ่งอายเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวสิ
กดเขาแรงๆได้ยังไงล่ะ
ช่วยกัน
กดแล้วดูเขาเนี่ยเขาก็จะเบาลงมึงไม่ต้องมาสอนกูเนี่ยจะอมใส่หน้ามึงเนี่ยเจ๊ไม่มีแรงแล้วเนี่ย
เอาออกแทนด้วยออกแทนด้วยออกแทน ออกไหมออกไหม
ทุย ไอ้แม่เย็ด มากันแล้วโอเคพี่โนดมาไอ้แม่เย็ด
กดหนักดิ
นี่หนักแล้วนะมือสั่นเลยเนี่ย
อีกอีก
ไม่ได้เลยอย่ามาสั่งอย่างนี้เลยไอ้ควายชีวิตจริงคนแถวนี้ก็เริ่มลุกขึ้นมองกันแล้วไม่ได้เลยไม่มีแรงเลย
ต้องตบไงมันจะได้หาย
ตบหน้ามึงไหมเขายิ่งไอเลยนะไม่ดีเลยใช่ไหมไอ้แม่เย็ดไอ้หน้าเฮียไอ้หน้าหี เลยเนี่ยเอามาอยู่อย่างนี้ไม่ใช่เลยเดี๋ยวพี่โนจะมากับตำรวจหลายคนแล้ว
แต่อาหารเมืองเพชรอร่อยนะป้า
เขาเขาสั่งไว้ เรื่องเรื่องนั้นไม่ enjoy เท่าไหร่หรอก ชีวิตจริง
ศัพท์ภาษาอังกฤษก็มา
ฟังไว้นะชีวิตจริงบ้านขายของบนบ้านไอ้นี่เลยเป็นคนที่แท้จริงเลยเป็นความฝันของมัน
กินยาไปด้วย
ไอ้ไอ้หน้าด้าน
กินไป
ไอ้สัตว์
หยาบคาย
มึงนั่นแหละ กูจะพูด
ยังไม่ได้หยาบเลยเขาหยาบอยู่คนเดียวน่ะ
จะพูดให้พระสงฆ์ฟังเทศในวัดเลยไอ้นี่
แล้วทานยาไปด้วย
อ่ะป้าจ๋ากินยาก่อน
โอ้โห
กินให้หนูหน่อย
เราเป็นพยาบาลนะชีวิตจริงนะมาบัญชาการอย่างเงี้ยเจ๊เป็นอะไรเจ๊ก็ต้องกินของเจ๊นี่ไม่ได้เป็นอะไรเลยมันบังคับให้กินเนี่ยเดี๋ยวจะบอกกับพี่โนดพี่นายศักดิ์นิน
จ้ะ
เอาชีวิตจริงมาเลยเขามีเพื่อนตำรวจเยอะกันเลยนะ
งั้นเอาซื้อรถให้พี่โนด
ไม่ไม่ต้องมาซื้อหรอกเป็นชาวบ้านอย่างนี้นะพระสงฆ์เขาคอยดูแลอยู่แล้ว
เออ เข้าเท่าไหร่คนเท่าไหร่
คนดูรักสิบเอง
โอ้โหเราเป็นดีแล้วบัญชาการให้กินอะไรเป็นแก้วๆอย่างนี้นะพระสงฆ์รู้ก็เอามือสับเลย
สับอะไร
สับมึงเนี่ยให้ตายเร็วเขาบอกไอ้ควายคน
รัตนาคุณอย่ามัวมั่ว
ไอ้ควายคนนี้ไม่ใช่ชีวิตจริงโอ้ยมีแต่คนพูดอย่างนี้เลยคุณมัดใต้ เพื่อนพี่โนด
ป้าขายของเก่งอ่ะ
ชีวิตจริงเขาไม่ปล่อยอย่างนี้บอกรัตนาใจเย็นแอบมากันแล้ว
ใช่ไหมคะได้ข่าวว่าป้าขายของเก่ง
เอออยู่บ้านขายของเยอะ
ขายของเยอะใช่ไหม
นี่ไม่ให้กินเราอย่างนี้นะ
ขายรถให้เก๋ได้ไหมอ่ะ
นี่ช่วยด้วยกินยาอย่างนี้เจ๊ก็จะอ้วกนะเจ๊สบายดีอ่ะ
อร่อย
ไม่อร่อยเลยถ้าคนเป็นมากก็ต้อง มึงไม่ต้องรอบ้านกูแล้ว
เดี๋ยวรอกี่โมง อืมเออตับตับอะไร ตับหมูเหรอ
กลับหน้ามึงเนี่ย
อ๋อเหรอ
เจ๊
ป้าจ๋านี่ขนมใครอ่ะ
โอเคนะแต่ถ้ารู้บอกไม่รู้จริงนะ
แบ่ง
อ่า
ไม่ใช่
ไม่ได้
ขอกินสักชิ้น
พูดอีก
ขอกินสักชิ้นได้ไหม
เอาตีน
มีตั้งเยอะตั้งแยะ แบ่งมั่งก็ได้ แบ่งแบ่งมั่ง
มึงไม่ต้องมาพูดเพื่อนเลยอย่างนี้นะ
โหของตั้งเยอะตั้งแยะ
มึงอย่ามาใกล้กู
เดี๋ยวเจ๊เขาจะไม่สบายออกมา
ขนมเยอะแยะเลย
มึงไม่ต้องมาพูดถึงเลย
ป้าเดี๋ยวช่วยไลฟ์ขายน้ำผึ้งหน่อย เอ่อไอ